เจ็ด อาหารบำรุงเลือด ป้องกันโรคโลหิตจาง หนึ่ง เครื่องในสัตว์ ธาตุเหล็กครับมีอยู่ในอาหารจำพวกเครื่องในสัตว์ครับ ตับหมูร้อยกรัมครับมีธาตุเหล็กถึง สิบจุดห้า มิลลิกรัมครับ ซึ่งเป็นอาหารที่สามารถดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้ดีที่สุดครับ โดยเฉพาะเมื่อรับประทานร่วมกับอาหารที่มีวิตามินซีสูงครับ อย่างเช่นพริกหวานบรอกโคลีมะเขือเทศครับ ก็ยิ่งช่วยให้ร่างกายดูดซึมธาตุเหล็กได้ดียิ่งขึ้นนะครับผม สอง ทับทิมครับ ทับทิมครับเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยสารอาหารและแร่ธาตุมากมายครับที่จำเป็นต่อร่างกายครับ การรับประทานทับทิมจะบรรเทาอาการอ่อนเพลียและเหนื่อยล้าครับ อีกทั้งครับทับทิมยังอุดมไปด้วยธาตุเหล็กซึ่งมีประโยชน์ต่อเลือดของเราและร่างกายของเราอีกด้วยครับผม สาม ขิงครับ ขิงครับจะช่วยกระตุ้นให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นครับ ยังช่วยลดอาการปวดประจำเดือนครับ เพียงแค่รับประทานขิงหรือว่าเป็นสารสกัดหรือเป็นเครื่องดื่มน้ำขิงร้อนๆครับ ก็จะทำให้เรามีสุขภาพดีรวมถึงบำรุงเลือดของเราครับ และคนที่เป็นประจำเดือนครับ ก็ควรแนะนำให้ทานน้ำขิงครับ เพราะว่าจะช่วยบรรเทาการปวดท้องประจำเดือนได้ดีอีกด้วยนะครับผม สี่ อาหารทะเลต่างๆครับผม อาหารทะเลครับจัดเป็นอาหารที่อุดมไปด้วยโปรตีนและธาตุเหล็กครับ ซึ่งธาตุเหล็กที่อุดมอยู่ในอาหารทะเล จัดเป็นธาตุเหล็กที่อยู่ในสารประกอบของสารสำคัญให้แก่ร่างกายครับ ซึ่งร่างกายครับสามารถดูดซึมได้ดี อีกทั้งครับหากเรารับธาตุเหล็กจากอาหารทะเลแล้วควบคู่กับวิตามินซีจากผักผลไม้ก็ยิ่งช่วยให้ร่างกายของเราดูดซึมและนำไปใช้ได้ดีมากยิ่งขึ้นครับผม สี่ กระเทียมครับผม สมุนไพรครับ ทางยาครับ ที่ช่วยบำรุงเลือดของเราครับ และช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดเราได้ดีอีกด้วยครับ อีกทั้งครับช่วยลดความดันโลหิตสูงในร่างกายได้เป็นอย่างดีครับ ดังนั้นครับ ใครที่ชื่นชอบการกินอาหารที่มีส่วนผสมของกระเทียมพริก หรือขมิ้นชันก็ยิ่งช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดในร่างกายของเราแข็งแรงและดีอีกด้วยนะครับผม ห้า ผักใบเขียวเข้มครับผม ทราบหรือไม่ว่าผักใบเขียวเข้มครับมีส่วนช่วยให้ร่างกายได้รับธาตุเหล็กที่เพียงพอครับ ดังนั้นครับใครที่มักมีอาการเหนื่อยง่าย หรือเกิดอาการหน้ามืดเป็นลมบ่อยๆครับ แนะนำให้กินผักใบเขียวครับ ซึ่งถ้าจะให้ดีครับควรกินควบคู่กับอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามินซีเพราะจะช่วยให้ร่างกายครับสามารถดูดซึมธาตุเหล็กได้มากครับ และยังสามารถนำธาตุเหล็กนั้นไปใช้ได้ดีอีกด้วยนะครับผม หก มันเทศครับผม เป็นแหล่งของโพแทสเซียมครับซึ่งโพแทสเซียมครับนั้นเรียกได้ว่ามีบทบาทสำคัญต่อสุขภาพหัวใจของเราครับโดยจะไปช่วยต้านผลกระทบที่เป็นอันตรายของโซเดียมที่มี ต่อความดันโลหิตอีกทั้งครับมันเทศครับยังมีไฟเบอร์และวิตามินต่างๆที่ ดีต่อความดันโลหิตและน้ำตาลในเลือดครับซึ่งทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นความสำคัญต่อสุขภาพหัวใจและดูแลสุขภาพรวมถึงบำรุงเลือดของเราอีกด้วยนะครับผม
แล้วครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึงร้อยสูตรครับในสูตรในคู่มือนะครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงครับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้และก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณของผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุห้าสิบ หกสิบก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน